สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะครับ
ผมชื่อ
วันนี้
ทอง ชื่อเล่นชื่อตัวเหนียวนะครับผม
มีกล่องจาก น่าจะเป็นครูสิงห์นะครับผม ให้มา มาลุ้นว่าเป็นอะไรนะครับผม จักสิเป็นอิหยัง
แม่ FC ส่งมา
น้องแหวนทองก็มา
มาลุ้นดู
เป็นชุดอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นเลยนะครับผม
เสื้อกันหนาวมั้ง
เสื้อกันหนาวบ่
น่าจะเป็นเสื้อกันหนาว สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมนะคะ สวัสดีนะคะ ผู้ชมนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะที่แวะเข้ามานะคะ
แทมแทดเดม
แวะเข้ามาเมตตาน้องช้างด้วยนะคะ
แทมแทดเดม
น้องช้างก็รอคอยเมตตาจากทุกๆ ท่านอยู่นะคะ อีหยัง อะไร
ข้อความนะครับ
ไม่ว่า
สวัสดีค่ะ รบกวนคุณเสือส่งต่อให้บ้านน้องควาญบิ๊ก ทั้งหมดเป็นของลูกสาวพี่ ขอส่งต่อให้น้องสาวควาญบิ๊กค่ะ ขอบคุณมาก พี่กมลวัน พี่กมลวัน
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ ไม่ทราบ
อะไร โอ้
เด็กๆ หรือเปล่า ของเด็ก
อีหยัง ตุ๊กตา
ตุ๊กตา เอ้ย ไหนเด็กๆ โอ้โห ไม่ได้มาลุ้นด้วยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กๆ ไม่ได้มาลุ้นด้วยเลย เดี๋ยวเด็กๆ มาแล้วครับ เด็กๆ มาแล้ว มาลุ้นกันว่าเป็นของใคร
ไม่แคร์
สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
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 น่าจะเป็นของเด็กๆ นะ ส่งต่อให้น้องสาว ควาญบิ๊ก
หลาน
ไม่ใช่น้องครับ เป็นหลาน เป็นหลานนะครับผม หลาน เป็นลูกของพี่สาว
ใช่
ครับ เป็นหลานนะครับผม นี่ครับ ตุ๊กตาเต็มเลย
ไม่มีที่เก็บแล้วตุ๊กตา
นี่ โอ้โห อะไรเนี่ย น้องหมา
เออ น่ารัก
ได้ดู พี่ขอตัวนี้ โอ้ น้องอยากได้ตัวนี้
คิตตี้
คิตตี้ก็ได้
อะไรนี่ พุดด็อก
ตกใจ
พี่เอานี่
ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไหน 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 ตุ๊กตาอะไร
ที่ตุ๊กตาให้เด็กๆ
มีแต่ตุ๊กตานะ
แต่ตุ๊กตาเลย นึกว่าไม่อะไร ผมก็ตกใจนะครับผมว่าพี่เสือเรียกควานบิ๊กนะบิ๊กบิ๊กบิ๊กมานี่มานี่มาเอาของนี่นะครับ ก็เป็นของเด็กๆนะครับ ผมก็ขอบคุณมากนะครับ ที่มอบความสุขให้กับเด็กๆนะครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจไหม
ดีใจดีใจ
ดีใจซากุระก็ตีรั้วเออขอบพระคุณมากนะครับผมขอบพระคุณ
ค่ะ
แล้วขอบพระคุณอีกนะครับ
ตายมาหักกันนะหลังมาเยี่ยมจ้ะ
นี่นะครับ เด็กๆก็ได้รับแล้วนะคร
อันันี้คือกระเป๋า
บ ไหนกระเป๋ากระเป๋าเหรอ
กระเป๋ามีซิป
ไหนกระเป๋า
ไม่เหมือนกระเป๋า
เออมีที่ถือด้วย
มันเหมือนกระเป๋า
เนี่ย
อุ้ย
ไหนไหนไหนกระเป๋า
ยายมันคือกระเป๋า
ก็กระเป๋าไง
อ๋อมันเป็นกระเป๋าเหรอ
จ้า
มีที่ถือ
ไหนดู
นี่ไงมันมีซิปด้วย
ด้วยเนี่ย
มันเป็นกระเป๋า มีที่ไว้
มันสวยอ่ะ
ไหน
เออเออ
เออ มันเป็นกระเป๋าจริงๆด้วย
ไอ้ นี่กระเป๋า
เอ๊ะกระเป๋าน่ารัก
เฮ้ยเย่ดีนะที่พี่อาด้าไม่ได้เอากระเป๋า
น่ารักน่ารักน่ารัก
นี่นะครับ ได้รับแล้วนะครับผม
ปิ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 
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับพี่ก
นี่ก็น่ารัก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 
ยายหนูขออันนี้
มลวัน
มนวัน
ครับ ขอบพระคุณนะครับผมที่มอบตุ๊กตาให้เด็กๆนะครับผม
ยายได้หนู เฮ้ยเอากระต่ายลงมา
นี่ไม่ใช่น้องนะครับ เป็นหลานนะครับ
เป็นหลาน
ผมเป็นหลาน
ได้รับแล้ว
ได้รับแล้วนะครับ
เย้
ขอบพระคุณนะคร
บันดอกหันูก็มี
บ
ขอบคุณคุณขอบคุณคุณครูเสือ
กระเป๋าด้วย
ครับ
ด้วย
นี่
ขอบพระคุณคุณเสือด้วยที่บอกให้มารับของนะครับผม นี่นะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับ
นี่ได้กระเป๋าด้วย
ผมได้รับแล้วนะครับ
แล้วนะคะพอดีไปลุ้นของฝากเด็กๆนะคะไปลุ้น
ยายมี
ครับ
ของฝาก
กระเป๋าด้วย
ก็ขอบคุณนะครับผม
กระเป๋าหมี
ก็ไม่มีอะไรจะบอกนอกจากว่าขอบคุณนะครับ
โอ้ไม่กล้าถือหรอก
ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ ผม
ไม่ใช่มันน่ารัก
ไม่มีอะไรจะบอก
สวยจังเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าเลยเด็กๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็อะไรนะ
จบ
ม้า
มาที่ว่าเร็วก็ยังเพลา
ครับ ไม่มีอะไรจะบอกนะครับผม มีแต่บอกว่าม้าที่ว่าเร็ว ยังแพลาเพราะว่า
ลาไปก่อน
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ะ
บ๊ายบาย